เกิดอะไรขึ้นคะคุณลูกค้า
ก็ไอ้ผู้ชายคนนั้นสิ มันสาดน้ำใส่ฉัน ดูสิ คนสวยเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
แต่ว่าคุณลูกค้าคะ ลูกค้าท่านนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้สั่งน้ำเลยนะคะ
เออ ไม่รู้แหละ แต่งตัวก็สกปรก เหม็นก็เหม็น ให้เข้ามาในร้านนี้ได้ยังไง คนสวยกินน้ำไม่ลงหรอกนะคะ
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านนั้นเนี่ย ก็เป็นลูกค้าทางร้านเราเหมือนกันนะคะ
อะไรกัน ร้านนี้ไม่เลือกลูกค้าเลยเหรอ ปล่อยให้อีกพวกขอทานหน้าบ้านนอกบ้านนอก เข้ามากินในร้านนี้ได้ยังไง คนสวยไม่โอเคหรอกนะคะ งั้นคนสวยขอเปลี่ยนโต๊ะค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยไปแจ้งกับทางผู้จัดการร้านให้นะคะ คุณลูกค้ารอสักครู่หนึ่งนะคะ
ให้มันเร็วๆหน่อยนะคะ คนสวยไม่อยากรออะไรที่มันนานๆ เพราะคนสวยไม่ชอบค่ะ
ได้ค่ะ
แกมองหน้าฉันทำไม แกอยากมีเรื่องเหรอ
เออผมก็แค่อยากมานั่งกินข้าวที่ร้านเฉยๆอะ ผมไม่ได้มาขอกินฟรีนะครับ
สกปรกก็สกปรก เหม็นก็เหม็น เห็นแล้วอยากจะอ้วก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> ทำเป็นเอาเมนูมาดู อ่านออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ หน้ายิ่งโง่ๆอยู่ ไอ้โง่เอ้ย
ขอโทษนะครับ ผมไม่ว่าคุณหรอกถ้าคุณจะว่าผมเนื้อตัวสกปรกเนี่ย แต่นี่คุณ
ทำไม ก็ฉันพูดความจริงไง แกรับไม่ได้เหรอ แต่งตัวก็สกปรก เหม็นก็เหม็น แมลงวันอะจะบินหามึงไปอยู่แล้ว ยังไม่เจียมตัวอีก สกปรกเว้ย
ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะที่ล่าช้า ฉันไปคุยกับผู้จัดการมาให้แล้วค่ะ ผู้จัดการบอกว่าคุณสามารถย้ายไปโต๊ะ VIP ได้เลยนะคะ
งั้นก็ไปเลยสิจ๊ะ
ผู้จัดการร้านเนี่ยยังบอกอีกนะคะว่าที่คุณพูดมาเนี่ยก็ถูกค่ะ ถ้าให้ลูกค้าท่านอื่นไปนั่งกับคนแบบเนี้ยก็คงไม่พอใจเหมือนกันค่ะ
งั้นก็ไปเลยสิจ๊ะ ว่าแต่คนสวยได้นั่งโต๊ะไหนหรอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ ฉันหมายถึงลูกค้าโต๊ะเนี้ยค่ะที่ได้ย้ายไปโซน VIP เพราะว่า ถ้า ลูกค้าท่านอื่นนะคะนั่งกับคนแบบเนี้ยก็คงไม่พอใจเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าฉันเป็นคนขอย้ายโต๊ะนะคะ
คุณลูกค้าคะเพื่อเป็นการขอโทษจากทางร้านนะคะเดี๋ยวคุณตามฉันไปที่โซน VIP ได้เลยนะคะ
ผมเหรอครับ
ใช่ค่ะตามฉันมาเลยค่ะ นี่คุณทำอะไรคะ
คนที่จะไปโซน VIP มันก็คือฉัน ไม่ใช่ไอ้ขอทานคนนี้
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่คุณต้องมาเจอเรื่องแย่ๆในร้านเราอ่ะ เดี๋ยว เชิญคุณลูกค้าตามฉันมาเลยนะคะ
ไอ้ขอทานคนนี้ มันไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารหรอกนะ
ไม่นะครับผมมีเงินจ่ายอยู่ครับ เอ๊ะ เงินผมหายไปไหนเนี่ยผมจำได้ว่าผมเอาวางไว้บนโต๊ะนี้นะครับ
ไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะเดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ คุณคะ เงินที่เอาไปเมื่อกี้ ฉันขอคืนด้วยค่ะ
นี่คุณพูดเรื่องบ้าอะไรของคุณ ฉันเนี่ยนะ จะเป็นคนขโมยเงินไอ้ขอทานคนนี้ไป มันไม่มีปัญญาจ่ายค่าอาหารมากกว่ามั้ง
คุณคะ อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะร้านเราเนี่ย มีกล้องวงจรปิดนะคะ
คุณคะ คุณอย่ามาใส่ร้ายฉันนะคะ
คุณจะคืนเงินดีๆ หรือว่า ต้องให้ฉันแจ้งตำรวจคะ
อ่ะ
คุณคะ การที่คุณแต่งตัวดีกว่าคนอื่น มีเงินมากกว่าคนอื่น ไม่ใช่ว่าคุณจะรังแกใครก็ได้นะคะ
เออ ฉันไม่กินแล้วล่ะ ร้านอาหารเหม็นๆเน่าๆแบบเนี้ย แมลงวันบินว่อนไปทั่วเลย แถมยังให้ไอ้ขอทานสกปรกสกปรกเข้ามาในร้านนี้อีก คนสวยไปดีกว่า
เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าลืม จ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ด้วยนะคะ
เออ
หวังว่า จะไม่เจอกันร้านนี้เป็นครั้งที่สองอีกนะคะ
คนสวยอย่างฉัน จะไม่มีวันมาเหยียบร้านนี้ เป็นครั้งที่สองเด็ดขาด บาย
เชิญคุณตามฉันมาที่ห้อง VIP ได้เลยค่ะ
ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ
เชิญค่ะ
ตำรวจ
จะรีบไปไหนล่ะครับ คุณผู้หญิงตัวเล็ก
คุณตำรวจคะ จับผู้หญิงคนนี้ไปเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้ ไม่หลับจำหรอกค่ะ ขืนปล่อยไว้อะก็ไปทำกับคนอื่นอีก
จับฉันทำไม ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เดี๋ยวเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ ตอนนี้ทางร้านได้ส่งหลักฐานให้ตำรวจเรียบร้อยแล้วครับ เชิญครับ
ไป ปล่อยฉัน ไป